หญิงแกร่ง แม่ฟร้อง ศุภกิจไม่ได้มีแค่ธุรกิจเดียว ต้องยกนิ้วเห็นแต่ละอาชีพ ไม่ธรรมดาจริงๆ สองธุรกิจแม่ฟร้อง ศุภกิจหลังลูกชายเคยบอกค้าพลอย เห็นแล้วถึงกับยกนิ้วให้ ไม่ได้มีแค่เพียงอาชีพเดียว เรียกว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักคุณแม่วรรณ หรือคุณแม่ของฟร้อง ศุภกิจ อดีตแฟนหนุ่มของเอชุติมา ที่เธอนั้นกำลังเป็นที่ถูกพูดถึงบนโลกออนไลน์อยู่ในขณะนี้ จนชาวเน็ตถึงขั้นเปิดวาร์ปแม่วรรณ จนได้รู้ว่าคุณแม่เป็นดาว TikTok มักทำคอนเทนต์คัฟเวอร์เต้นเพลงดังลงในช่องอยู่บ่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ฟร้อง ศุภกิจอดีตแฟนของเอชุติมาได้เคยมาออกรายการแฉเมื่อเดือนเมษายน หกห้า ซึ่งเป็นช่วงที่ทั้งคู่ยังคบหาดูใจกันอยู่ โดยเอชุติมาได้เปิดเผยกลางรายการว่าหากใครคิดว่าฟร้องเข้ามาหาเธอเพราะเรื่องเงิน คนพวกนั้นคิดผิด เพราะบ้านฟร้องมีฐานะดีอยู่แล้ว ช่วงหนึ่งของรายการฟร้องถูกถามว่าทุกวันนี้อยู่กับเอเพราะความรักหรืออยู่ได้เพราะเงิน ซึ่งฟร้องตอบทันทีว่าความรักมากกว่า เพราะที่บ้านฟร้องก็มีฐานะอยู่แล้ว ที่บ้านฟร้องไม่ได้จน มีรถหรูสิบกว่าคัน บ้าน สี่ห้า หลัง อีกทั้งเอชุติมาได้เสริมว่าที่บ้านเขาคุณแม่เปิดร้านเล็กๆ ทำเหมืองพลอย พวกกลุ่มจิวเวลรี่ ส่วนคุณพ่อฟร้องก็รับราชการเป็นตำรวจ ทั้งนี้ไทยนิวได้ตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ของคุณแม่วรรณ หรือคุณแม่ของฟร้อง ศุภกิจ พบว่าเธอนั้นทำหลายธุรกิจ โดยมักโพสต์ภาพขายของผ่านทาง เฟซบุ๊ก อยู่เรื่อยๆ เช่นเบเกอรี่ เสื้อผ้ามือสอง ณ อำเภอบ่อพลอย ขนมไทย ข้าวคลุกกะปิ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ไอศกรีมโมจิ น้ำพริกกากหมู ส้มโอ ลำไย มะม่วง อีกทั้งคุณแม่วรรณยังมีสวนผลไม้เป็นของตัวเองอีกด้วย